บรรลุถึงขั้นแห่งการตรัสรู้ ถึงเวลาแล้วที่พระแม่ธรณีจะเปิดประตู เพื่อเชื่อมโยงพลังแห่งแสงสว่างและความมืดเข้าด้วยกัน การหลอมรวมอันศักดิ์สิทธิ์นี้จะเปิดมิติแห่งความเป็นไปได้อันไร้ขอบเขต และนำพาเราไปสู่ความเป็นแสงสว่าง ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา เราได้รับการเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ข้อมูลต่างๆ ได้รับการเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ มากมายสำหรับผู้ที่พร้อมจะรับฟังและเปิดใจ เราได้รับการชี้นำให้เดินบนเส้นทางแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เตือนให้เราก้าวเดินโดยปราศจากการตัดสิน และแสดงออกซึ่งความเมตตา บัดนี้เป็นเวลาที่โลกกำลังขับเคลื่อนพลังงาน เพื่อเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของมวลมนุษยชาติ และนำไปสู่การก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ทางวิวัฒนาการ สิ่งสำคัญคือ เราต้องนำความรู้ทั้งหมดที่เรามีออกมาใช้ นำทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้และจดจำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง และแรงผลักดันนี้มาจากส่วนลึกของโลก โลกได้เปิดประตูสู่การหลอมรวมพลังแห่งแสงสว่างและจิตสำนึกหลายมิติ ซึ่งต้องอาศัยมนุษย์ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงนี้ในความเป็นจริงร่วมกัน ชีวิตของเราเปรียบเสมือนเวทีที่เราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ให้กับจิตสำนึกของมวลมนุษยชาติ การกระทำที่เปี่ยมไปด้วยความรักแต่ละครั้งจะส่งต่อแสงสว่างไปทั่วทั้งโลก สร้างการเปลี่ยนแปลงและเปิดพื้นที่สำหรับการหยั่งรากลึกของแสงสว่างและพลังงานใหม่ การกล่าวอ้างว่าตนเองเป็นผู้รู้แจ้งและรับใช้แสงสว่างนั้นไร้ความหมาย หากการกระทำยังคงเต็มไปด้วยความโกรธและความคับข้องใจต่อคนรอบข้าง การมองชีวิตและทุกคนรอบตัวด้วยความรัก คือการดำรงตนอย่างนอบน้อม เปิดประตูสู่ความศักดิ์สิทธิ์ และทำให้ความท้าทายต่างๆ ในชีวิตค่อยๆ จางหายไป เพราะเราดำเนินชีวิตสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของจิตวิญญาณ ความเป็นแสงสว่างจะตื่นขึ้นในตัวตนของเรา อิซาเบล กาเซีย มาร์ติเนซ จิตวันเน็ตแปล